เดี๋ยวเราจะมาลงณหน้าทองณเมตตา อะไรจาละฝ่ามือ โชคลาภ นะคะ กองทุนบูชาครู199 บาทอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลงณหน้าทองกันค่ะ
มาเรามา
ไปต่อคิวลงเตรียมลงณหน้าทองเนาะ
สวัสดีครั้ง สวัสดีครับสวัสดีครั้งครับเจอกันอีกแล้ว
<laughs> มาเจอกันเนี่ย
ไม่เป็นไรเมื่อกี้เขาทางพี่ชายเขาแนะนำมาหาน้องเนาะ
ได้ค่ะ
คือเราจะ อะไรนะ
ลงณหน้าทองไหมใช่ไหม
เปิด
หรือเปิดดวง
ดวงเปิดโชค
เปิดดวงค่ะพี่
เปิด
คือ
แต่ว่าคิวเนี่ยก็จะยาวนิดนึงนะคะ
ดวง แต่ว่าแต่ละคิวแค่5 นาทีใช่ไหมประมาณ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็คือพี่จะฝากคิวไว้ก็ได้คือพี่ลงจองไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราเอาพานไปตั้งรอแล้วพี่ก็ไปถ่ายทำรายการได้ก่อน
อืม
แล้ว
คือ
อืม
พอ
ด้านในนี้ถ่ายได้หมดเลยไหม
อ่าได้อยู่ค่ะได้
ถ่ายได้ไหม ถ่ายเวลาท่านลงท่านอันนั้นได้ไหม
แต่ว่าถ้าช่วงท่านลงเนี่ยอนุญาตไม่ได้ให้เก็บภาพ
อ๋อ
อืม
เวลาลงเหรอ
ใช่ค่ะเวลาที่ท่านลงเพราะว่าบางทีมันเกี่ยวกับมุมกล้องเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อืม
อืม
ใช่
อืม
จะมีป้ายติดเอาไว้
ครับ
แต่ว่าเราถ่ายโซนด้านนอกได้หมดเลย
ได้เลย
อืมอ่ะโอเค
อ่ะ ยังไงครับเริ่ม
ก็จองคิวเนาะ
เท่าไหร่นะ เสริมดวง
199ค่ะพี่เป็นกองบุญนะคะใช่
199 ครับ
อ่ะ
ค่ะ
199
พี่เขียนชื่อเลยค่ะ
อืมเขียนชื่อ
เอา
หยอดตู้เองเลยค่ะ
หยอดตู้เลยนะครับ
ค่ะ เป็นการเสริมกำลังใจ
ใช่ค่ะ
ทำบุญนะนี่ทำบุญ
<laughs> เสริมกำลังใจให้มี
ทำบุญ
โมทนาบุญนะคะ
ในการทำงาน
เมื่อกี้ก็เจอกันอยู่ตรงนู้น
ชื่อ
แล้ววันนี้ก็มีสักยันต์แต่ว่าก็จะเป็นอาจารย์ฆราวาสสัก
อืม
อ๋อมีสัญญาณได้
ค่ะ ใช่ค่ะ เจ้าสำนักค่ะที่โคราชเจ้าสำนักเชิญมาค่ะประมาณเดือน
จ้ะ
เจ้าสำนัก
ละครั้งสองครั้ง
เจ้าสำนักโคราช
อ่าก็เป็นอาจารย์ศักดิ์ที่มีเป็นสำนักอยู่ที่โคราช
เดือนละครั้ง
อืม
อืม
ใช่ค่ะก็จะเป็นลูกศิษย์ท่านน่ะนะคะมาช่วย ค่ะ
วันอาทิตย์
ได้มาละพาน
นะ
มีคิว อุ้ยคิวเยอะดูคิวดูคิวหมายเลขลำดับที่77
คิวที่ สงสัยจะได้อยู่ในทั้งวันละ
เอาเฮ้ย งวดที่แล้ว66งวดที่7คิว 77ค่ะ77
677
งวดที่แล้วซื้อ
ถ้าชอบเสี่ยงโชค
ไปซื้อ 99
โอ้ยเกือบเนาะเกือบ
66ไม่ซื้อ ไม่
กลับหัว
ผมฝันเห็นช้างแล้วก็พระนั่งช้างมาหาเลยเขาก็ตีให้ 99
ค่ะ หลายคนที่แบบอย่างตอนเช้าเขาบอกว่าเขาเห็น
อ่ะ
อะไรนะ
ต่อวางเลยเนาะ
อ่า
พี่ผู้ชายเสื้อแดงวางไว้ตรงนั้นเลยก็ได้ครับ
ไปต่อคิว
ครับผม
ช่วงที่รอคิวฝนตกค่ะฝนตกอ่ะเรามานั่งรอคิวกันก่อนเนาะ ฝนตกพี่น้องเอ้ย ตกแรงมากก่อนเข้าถ้ำแบบแดดร้อนพอออกมาฝนตก
เรามาฟังประวัติอีกนิดนึง ประวัติก็เป็นเราก็คนโคราชนะแต่เราไม่ค่อย ใช่ ไม่ค่อยได้เรามาเจอบุคคลสำคัญแล้วครับ
นี่น้องเขาพูดโคราชได้นะคะพี่
ป่ะช่วยกันก็ได้ครับ คือ
โคราชจะปลุกเบาเล่าเลยแหละ
เหรอครับ คืออ่ะเดี๋ยวเมื่อสักครู่เห็นน้องเขาเล่าว่ามีชาวบ้านเอาลูกมะนาวกิ้งลงไป
เขาเล่าต่อๆกันมาค่ะ
ในบ่อ
กิ้งในปล่องที่สร้างตอนนี้เป็นพระธาตุปัจจุบัน
เป็นพระธาตุปัจจุบัน
ซึ่งแต่ก่อนนี้ไอ้ตรงปล่องเนี่ยมันจะมีเหมือนเป็นปล่องแล้วเวลาเอามะนาวกิ้งลงไปปั๊บมันทะลุลงไปที่สระน้ำ
สระน้ำข้างหน้าเรานี่นะ
ใช่ค่ะที่สระใหญ่ๆนี่แหละค่ะ
จะมีปล่องบางทีอาจจะเรียกว่า ทางของพญานาคก็ได้ใช่ไหม
ทางพญานาคท่านถึงสร้างทางที่เหมือนกับว่าปิดทางพญานาค
ใช่ครับ อืม
ที่เหมือนกับพญานาคที่เกเรหน่อยนึงน่ะก็คือปิดเอาไว้
ครับ ปิดเอาไว้
แต่ว่า
ไอ้ตรงที่เราจะขอไปดูเนี่ยคือกำลังปรับปรุงอยู่
ใช่ค่ะยังไม่ได้เปิดแต่ว่าภายหน้าก็อาจจะมีการเปิดให้เข้าชม
ยังเข้าไปดูไม่ได้ อืม ครับอยู่ ด้วย
แต่ว่าพูดถึงแต่ละองค์ก็แต่ละองค์ก็มีประวัติที่เขาพูดถึงก็หลายองค์อยู่นะคะอย่างสี่หูห้าตาองค์นี้ค่ะองค์ด้านหลังพี่อันนี้ก็คือมีประวัติก็คือไฟลุกแต่ว่าไม่ไหม้
ครับ อืม ไฟลุก
แต่ก่อนนี้องค์สี่หูห้าตาเนี่ยองค์อินสี่หูห้าตาอินแปลงนะท่านจะอยู่บริเวณโซนใน
ครับ
แล้วแต่ว่ามีการจุดธูปเทียนแล้วไฟก็ลุกขึ้นไหม้ที่ผ้าม่านท่าน
อืม
คือลุกพอสมควรเลยอะค่ะแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะเข้าไปข้างใน
ครับ ในตัวท่านได้
ในตัวท่านได้แล้วก็รวมถึงศาลาเพราะว่าท่านอยู่หน้าศาลาก็คือวันนั้นถ้ามีการไหม้ปั๊บคือไฟจะไหม้ทั้งศาลาได้เลย
อ่า ครับ อืม
แต่ว่าขึ้นชื่อว่าอินแปงก็คือท่านจะกินไฟแล้วถ่ายเป็นทองคำ
อืม
ชื่อของพระอินทร์นะคะ
ครับอินแปลง
ก็เลยแบบจะเลยมีปาฏิหาริย์ก็เลยมีความเชื่อเขาพูดกันว่าท่านน่าจะกินไฟนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้โชคกับคนที่บูชา
อ๋อ โอเคนะครับ
ค่ะ
ที่สำคัญก็คือ ที่นี่เคยเป็นเมืองลับแล
ค่ะเป็นเมืองลับแลจะมีป้ายด้วยนะคะพี่เขียนว่าเมืองลับแล
นะ จะมีป้ายที่เขียนว่าเมืองลับแลไว้ด้วย
ใช่เพราะว่าคนผ่านไปผ่านมาไม่ค่อยรู้จัก
อ่าครับ
ผ่านไปผ่านมาก็10 กว่าปีเนี่ยเขาส่วนใหญ่จะรู้จักแค่เจ้าอาวาส
อืมอ่ะนะครับประวัติคร่าวๆประวัติคร่าวๆไม่คร่าวเท่าไหร่ละน่าจะเจาะลึกได้เป็นบางส่วนนั่นแหละเนาะ ก็คือตรงนี้จะเป็น ที่มาที่ไปของคำว่าคำชะโนดเมืองไทยเอ้ยคำชะโนดเมืองคงก็เพราะว่า มีปล่อง ที่คาดว่าเป็นปล่องของพญานาค
จริงๆชื่อเนี่ยมันมาจากที่ครูบาอาจารย์อะมาหลายองค์ด้วยกันค่ะพี่ช่วงเวลาที่เนี่ยมีงานใหญ่ก็คือที่นี่ชื่ออีกชื่อหนึ่งคือลานธรรมอรหันตาหนองแก้วฟ้าโพธิญาณ
อืม ครับ
นะคะแล้วช่วงพิธีบุญใหญ่น่ะก็จะมีพระนิมนต์พระเกจิอาจารย์มาเยอะหลายๆองค์ไม่ว่าจะตั้งแต่หลวงปู่คำบุที่ท่านมรณภาพไปแล้ว
อืม ครับ
หรือทางสายเหนือก็จะมีครูบาอริยชาติครูบาเหนือชัย
อืม
ทางสายภาคกลางก็หลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็อีกองค์หลายๆองค์ที่สำคัญเลยอย่างหลวงปู่จือหลวงปู่ศรีที่ชัยภูมิท่านก็มา
อืมอืมอืม
แล้วพอมาถึงก็หลายๆองค์ก็คือท่านก็บอกว่าที่นี่เป็นดินแดนของพญานาค
ครับ
ใช่ท่านพูดมาอย่างนี้นะคะ
นะครับประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะช่วงที่เรารอ พิธีเนาะโอ้คนเยอะมากวันนี้วันเสาร์อาทิตย์ปกติจะเยอะอย่างเงี้ยเนาะเสาร์อาทิตย์เนาะ
ถ้า
ยังน้อยใช่ไหมครับ
เจ้าอาวาสอยู่คนจะเยอะมาก
ถ้า โอ้ เมื่อสักครู่ก็
ปกติถ้าสถานที่อันเนี้ยอย่างปู่เวสสุวรรณถ้ำพญานาคเนี่ยจะเยอะมากช่วงใกล้ก่อนหวยออก
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ก่อนหวยออก
ใช่ครับ
แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยตรงนี้แน่นแน่นอนเพราะว่า
แน่นแน่นอนแน่นอนนี่ของเรานี่ก็เป็นคิวที่เกือบร้อยนะครับ
77
77เกือบร้อยนะครับคิวของเราแต่ไม่เป็นไร เพื่
ต่อไปเพื่อ
อดวงเพื่อดวงเพื่อดวง
ได้ไปเจอท่าน5 นาที
<laughs> เพื่อที่จะไปเจอท่านเพียง5 นาทีเท่านั้น แล้วก็มีการสักยันต์น้ำมันด้วยนะ
ใช่ค่ะพี่จะมีอาจารย์คารวะสักให้
สักน้ำมันด้วย สักให้นะครับสักน้ำมันเนาะ อ่ะมีหลายอย่างที่เป็นความเชื่อคนบุคคลนะครับเด้อ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมีเลขตัวเลข
ลองไปถ่ายดูในถ้ำด้วยนะ
ไปมาแล้วไปมาแล้วไปมาแล้วครับ
อ๋อค่ะ
พี่มาบ่อยแล้วแหละ
แล้วก็ฝันเห็นปู่ย่าพญานาคอะไรเงี้ยค่ะเขาก็มาสักเขาบอกว่าแล้วก็ฝันเห็นปู่เวสเขาบอกว่าถ้าจะให้ลูกสักเนี่ยลูกจะต้องมาเฉยๆไม่ได้นะลูกจะต้องมีค่าน้ำมัน
ฝันว่า
อืม
เขาก็ได้โชคได้ค่าน้ำมันมาสักต่อเรื่อย
นั่น นั่นเนี่ยเป็น
ใจเลยเมื่อกี้ยืนสแกนตั้งนานไม่ได้
ๆก็เล่ากันหลายๆคนแต่ก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยล่ะค่ะพี่ของ
เนาะ
งงมาก
ใครของคนนั้น
อย่างน้อยที่นั่งอยู่กับเราเนี่ย70 กว่าคนเนี่ยต้องมีคนเคยถูกบ้างแหละ
ใช่
ไม่แน่งวดนี้อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นเราก็จะเป็นหนึ่งในนั้น
คราวที่ผ่านมาก็เขาไม่เคยถูกเลยแล้วเสร็จแล้วเขาเสริมดวงเสร็จเขาก็ถูกเขาก็ยังสงสัย
อืม อ่า <laughs>
<laughs> เราอาจจะเป็นหนึ่งในนั้น
เราจะเป็นหนึ่งในนั้นอ่ะขอบคุณครับเดี๋ยวเรา
ค่ะ
จะได้ยืนดูสักครู่เอ๊ะมีอะไรแปลกๆเยอะเนาะ ประวัติความเป็นมาของ คำชะโนดเมืองคง ก่อตั้งมากี่ปีนะประมาณ
ตั้งแต่ปี53ค่ะ
ปี5โอ้10 ปี13 ปีนี้นะครับ 13 ปีนี้โอ
3 ปี ก่อตั้ง
้
วันวิสาขบูชาปี 53
เนาะ แสดงว่าดังมานานแล้วแหละเนาะ
เราเพิ่งเห็นเมื่อ
เราเพิ่งเห็น
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วนี่เอง
โอ้ยขนาดคนพื้นที่ก็ยังไม่ค่อยรู้
อ่ะไม่เป็นไร เรา มาดังอาจจะดังกว่าเขาเนาะ
เราเห็นจากเพื่อน
เผื่อจะถู
เฟซบุ๊กไงแล้วก็ตาม
ใช่
ก
รอย
เราช่วยกันเผยแผ่บารมีค่ะพี่เราก็ได้บุญ
รางวัล ใช่ครับใช่ครับ คุณโคราชคือกันนะครับเด้อ
ค่ะ
นะครับใครมีโอกาสก็แวะเวียนมานะครับอยู่ที่อำเภอคง
โมทนาบุญนะ อำเภอคงบ้านหนองยะขาวค่ะ
นะ อำเภอคงบ้านหนองยะขาวนะครับ search มานะครับตาม
Google Map พิมพ์ ว่าคำชะโนดเมืองคงโคราช
Google Map มี นะครับคำชะโนดเมืองคงขึ้นแน่นอนครับบางทีอาจจะได้มาเจอเรานะครับได้คนดังนะครับเด้อ
อ่ะหลังจากที่ลงเขาเรียกอะไรลงหน้าทองเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นไง พูดออกอากาศได้ไหม
ได้ไม่เป็นไรอาจารย์บอกได้ไม่เป็นไร
ไม่ไอที่ว่าโดนของอะไรเงี้ย
ได้
มันจะเสียไหม
ไม่รู้ดิ
อ่ะ
นี่มือสั่นดิคือ
มือสั่นเลยเอามาดูมีตัวเลขไหมที่มือ
สั่นเลยเนี่ย นี่เป็นเล
ไหน
ขที่
หันมาดิหันมาดิ หันมาเนี่ย เนี่ยเออ นี่
มันมีความหมายนะ
ดูเอาเด้อดูเอามีความหมาย
ไม่มีความหมาย
อ๋อ
นี่คือเลขนำโชค เลขกันเลขนำโชคของเราคือ7 กับ 1
อืม
ตัวนี้เป็นเลขไม่มงคล
อืม
เลขโดนของคือเลข2 เลข8คือยังไม่เข้าร่าง
อ่า
แต่มีเลข9มากั้น ท่านก็เลยแก้ของให้โดยการที่มีแร่เหล็กไหลแล้วก็
อ่า อืม
ลงนะให้ก็ยังสั่นอยู่นะนี่
เป็นไงความรู้สึก
โดนของทุริน ท่านบอกเดินเข้าไปแกบอกโอ้ยโดนของมานะนี่วะ
อืมเห็นหน้าทักเลยใช่ไหม
แต่ท่านก็รู้จักเรานะท่านรู้จักเราตั้งแต่อยู่บัวกอกันแล้ว
อืม
ก็เลย ก็เป็นแก้ให้ละ
อ่าโอเค
แก้ของให้ละ
น่าจะดีขึ้น
ก็จะมี
อันนี้คืออะไรนี่น้ำมนต์เหรอ
ว่านน้ำมนต์ให้ดื่มแกให้กินน้ำมนต์เลยกินน้ำมนต์ก่อนเลย
อ๋ออันนี้คือน้ำมนต์
กินได้เลย โดนของ
<laughs> เดี๋ยวเราเขาเรียกไงนะบอกบุญบอกบุญ กฐินกฐินเดี๋ยวขอซูมนิดนึง
นี่เป็นน้ำมนต์นะครับไม่ได้เจอท่านบ่อย
อ่ะอันนี้เป็นงานบุญกฐิน ที่คำชะโนดเมืองคงวันที่4พฤศจิกายนนะคะใครว่างก็เรียนเชิญมาร่วมบุญได้ที่นี่นะคะก็มี หลายๆอย่างเนาะมีเขาเรียกอะไรสักอันเนี้ยของแกเนี่ย ลงหน้าหน้าทอง
หน้าทอง
อืม
แก้คุณไสยจะเป็นวันนะแกบอกว่าแกก็งงไงวันนี้มันเป็นวันที่ต้องแก้คุณไสยด้วยวันที่ 8
แกคุณ เหรอ วันนี้วันพระเลย
ใช่วันที่8 แกบอกโอ้
เกี่ยวกันไหม แต่เราก็อยากมาเนาะก็งงเหมือนกัน
ทักเลยอ่ะ ท่านทักเลยแบบโอ้ใส่โดนของนี่โดนของไหม โดนของจริงๆเลย
อ่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้จบก่อนนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
เดี๋ยววันที่